แทรกเสียงแทรก
วันนี้เรามาพาดูร้านก๋วยเตี๋ยว เจ๊ต้อย อยู่ตรงเส้น สาย เชียงใหม่ไปพร้าวอยู่ตรง ข้ามวัดพระเจ้าตนหลวงตรงข้ามเอา มีเลือกเยอะแยะเลยเนี่ยมีเลือกเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวมีเหลืองวุ้นเส้นมาม่า หมูหมักเนื้อเปื่อย น้ำใสน้ำตกต้มยำน้ำใสน้ำข้น ดูแม่ค้านะครับดูหน้าแม่ค้าครับ สวยสวย สวยไม่เสร็จ นี่ครับมีแวะมาทานกันได้นะครับมีหลายอย่างอร่อยร้านนี้ผมกินประจำ
แซ่บ
จะมากินเฉพาะวันที่16
<laughs>
กับวันที่1ครับมาใครผ่านมาก็มาแวะกันนะจำหน้าแม่ค้าใจดีแม่ค้า
แซ่บนะคะ
นะ
แม่ค้าก็แซ่บ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบ7 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห ก็ใกล้จะปิดแล้ว
<laughs> ใกล้จะจริง
มาช่วย
กำลังค่ะชื่อกำลังลูกค้ากำลังรู้จักเพราะว่าไม่ค่อยได้โพสต์ไม่โพสต์ไม่อะไร
ก็ใครผ่านไปเส้นไปพร้าวนะครับ
แต่ใคร
อยู่ตรงข้ามวัดตนหลวง
พระเจ้าตนหลวง
วัดพระเจ้าตนหลวง ผมเพิ่งมาอยู่แถวนี้ เลยพูดไม่ค่อยถูกวัด ก็แวะมากินกันได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยเจ้าอร่อยเฉพาะวันที่16
อย่าแกล้งน้อง
มาชิมกันได้นะครับแวะมาเลยนะครับ
ค่ะรับรองติดใจ
สวัสดีครับ